ครับทุกๆ ครั้งที่ผมไปนอนค้างอ้างแรมในป่านะครับ ผมก็จะทำการบอกกล่าวเจ้าที่นะครับ ก่อนอื่นเลยอาหารที่ผมก่อนที่จะกินนะครับ ผมก็จะตักเตรียมไว้ให้ท่านอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ทุกอย่างเลยที่เรากินนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นกระทงก็จะมี น้ำพริกแล้วก็ข้าว กับข้าวแล้วก็เนื้อย่างที่ผมได้ย่างไว้นะครับ ผมก็จะเอาไปไว้วางไว้ที่ใต้โคนต้นไม้บ้าง แล้วก็บนจอมปลวกบ้างนะครับ เพื่อที่จะบอกกล่าวท่านนะครับ ว่าวันนี้ผมได้มาปฏิบัติหน้าที่ขอให้ปกปักรักษากับผมให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เราก็จะได้นอนหลับฝันดีนะครับ สำหรับที่เป็นอาคารเนี่ยอาคารบ้านเรือนหรือว่าไปที่ต่างๆ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำในลักษณะนี้ได้นะครับ ผมก็จะยกมือไหว้นะครับ บอกกล่าวท่านว่าเรามาทำอะไรต้องการสิ่งใดนะครับ เราไม่ได้มาที่จะลบหลู่นะครับทำไปเถอะครับไม่เสียหายนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นตัวก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเดินป่าหรือว่าไปนอนต่างสถานที่นะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แม้จะไม่เห็นตัวแต่เราก็ควรทำ